อุ้ยมึงเอาตาดิเนี่ยเหมือน
ว่า ไม่อะไร ไม่ก็
เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวเขาโทรหาอยู่ คุณผมทำใจอยู่กูจะโตแล้วมึงเด็กน้อย
เรา อันนี้ อะไร
เฮ้ยยังน้องกินบอก
สวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบนะครับผมอยู่กับวันฉลองครับช่วงนี้ก็ฝนตกมากนะครับตอนนี้ก็ตกอยู่นะครับที่พระราม3นะครับผมพระราม3ก็ฝนก็ตกด้วยครับเด้อ พง
ครับผม ครับ
ขอที่อยู่หน่อยเพื่อนเอาส่งมาได้ชลิดาไอเดี๋ยวทักมาไหมนะชลิดเดี๋ยวสิทักหามือแรงเด้อชลิดจะส่งหมูยอมาให้กินนะครับนะ หมูยอมาจาก เนี่ยก็หมูยอมาจากไอ อุบลนะครับอุบลราชธานีนะครับนะ หมูยอขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเพี้ยน ขอบคุณหลายๆได้เพี้ยนเด้อ ไอ้หลองคือรอแต่มันขวางแต่แน่นอนอยู่แล้วครับผมพงษ์ศิริจะชกวันไหนวะ
ไม่มีครับ
เอามายำนะกินนะ เอามากินหน่อยมา สวัสดีครับผมอู้สวัสดีครับนี่พงษ์ศิรินะครับผมเจ้าของวันนิวชิปนะครับโอ้โหชกทีหนึ่ง7-8
สวัสดีครับ
แสนนะครับชกทีหนึ่งเป็นล้านอ่ะถ้า
เออ
จะล่าสุดจะชิงแชมป์น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
ใคร
มีไหม
ไม่จริง
มีโอกาสได้ชิงแชมป์ไหม
ไม่ครับ
ฮะ มีโอกาสที่จะได้ชิงแชมป์ป่ะ รักพี่หลองขอพูดหลายๆครับผมถ้าเมียไม่ด่านะครับผม มันก็ คือว่าเนาะหากันแพงกันนี่แหละนะครับนะสบายดีสบายดีสวัสดีครับผมโอ้ยจะสิวอย่างเนาะ อาฟาดากเอ้ย เจ้าไหวบ่ไอ้หลวง ไหวตัวเนาะบ่ไหวมันสิไปใส่ดูนี่ กำชัยคือบ่ครับที่เด็ดว่ามือนี่เป็นตะเลนอยู่ได้ครับกำชัยเด้อกำชัยช่วงนี้กำลังสดมากนะครับนะชนะมา 7-8 ไฟแล้วบ่ ชกกับนาวาเอกนะครับผมนาวาเอกก็เป็นมวยคนจัดนะครับวันนี้นะ
ไม่รู้
เพชรนินจาไปใช้เพชรนินจานอนปากเหม็นอยู่ห้องครับผมแสงอาทานอยู่ไหนแสงอาทานปากเหม็นบ่เหม็นหลายครับผมมือเศร้าในคอย มันคนแบคทีเรียมันหลายกามมันใหญ่ไงผม
ใช่
กามมันใหญ่นะครับนะกามมันใหญ่มันยาวกามตรงนี้มันยิ่งยาวนะครับเอามาแล้วนะครับแสงอาทานนะครับ มาแล้วนะครับแสงอาทานก
ใช่ใช่กำใหญ่กำมันใหญ่กำ
ามมันใหญ่มันเหม็นไหมครับ
ใหญ่ ปากยืดอะไรเงี้ยยืดยืด
ยืดเขียวจะมาเลี้ยงไหมครับ ตัว เขียวเลี้ยงมันบ่คอยแปลงฟันบ่เหรอ
ได้เจอสั่งไหม
ลูกพี่ข่าว ว่าเจ้า หำน้อยแม่นบ่ว่ามันบ่น้อยเด้มันก็พอดีนี่ล่ะมันก็บ่น้อยปานใดดอก โอ้ยแสงสถานนี่ครับผมก็พูดจริงนะมัน แบคทีเรียน่าจะขังอยู่ในปากมันอะ เมื่อวานมันพูดกับกู พี่หลวงเนาะถ่ายคลิปกับมะนาวแน่นอนไอ้เหี้ยกูเกือบตบปากเอาไว้ ไอ้หลวงถ่ายคลิปแม่กับมะนาวโอ้ยผมพูดจริงแล้วผมเกือบเตะปากตบปากเอาผมเหม็นไรเอาปากเหม็นอีหลี โอ้ยตาย เพิ่นจะมาอยากทายแต่ครูกับมะนาวกูละเหม็นเทียนเขาแม่ไปแต่กุยแม่ มันนี่เกลื่อนไหมครับโอ้ยไม่อยากบอกอะไรวะเกลื่อนมาเต็มหลังกันได้ผมเกลื่อนไอ้ไม้
ใคร เหรอ อีกแล้ว
มึงไม่ได้ส่งไอ้ดูเหรอ
เหรอ
ไฟที่ชนะซุปเปอร์เล็กสุดยอดครับไอ้มันก็ต้องมีการชนะครับผมเด้อผมบอกคำเดียวว่าผมชนะหลายคนไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กไม่ว่าจะเป็นพันพยัคฆ์นะครับนะพันพยัคฆ์จิตร์เมืองนนท์ผมก็ชนะจินนำพันมานะตอนที่เขาได้ถ้วยพระราชทานใหม่ๆตอนนั้นเขาไม่แพ้ใครด้วยนะพันพยัคฆ์นะ ผมก็ชนะมาแล้วก็ มาอยู่นี่ใหม่ๆเลยกินน้ำพันด้วยเป็นล้านเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นชัยศิริไม่ว่าจะหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็น ปืนกลสองปืนกลนี่ผมซัดมาหมดเลยนะครับนะ ปืนกลไอ้เล็กนครศรีฟ้าห่วง ปืนกลเล็กนครศรีนี่ก็ ชนะกินน้ำพันด้วยลูกพี่ต่อ 11-8 มา800,000นะครับเอาสวัสดีพี่ใหญ่ครับผมพี่แสนชัย
ครับ
เงิน20,000กูไม่ได้ป่ะ
ได้ยัง ไม่ได้เหรอโอ้โหมันแจ๋วแล้วนะ
2 ปีแล้ว คนที่หนึ่งนะครับปากเหม็นในค่ายพีเคก็แสงกระทานนะครับคนที่สองก็เป็น เบียร์อ้วนนะไอเบียร์อ้วน มาดูพอดี บอกว่า กูไอซีเมนอิลีไม่ จนหอดคุณคู่คาม ไอ้ไส้มึงเชื่อกูไหมพี่แสนใจ4 ปีนะ ที่กูว่าจะยืมเงินแก20,000เดี๋ยวมึงเดี๋ยวดิ เดี๋ยว
จะเริ่มมวยแล้วพี่อะ
จนกูจะแฟนผมแล้วกูยังไม่ได้เลยนะ เฮ้ยแต่มีคลิปหนึ่งกับพี่แสนชัยนะคนกดไลค์แสนกว่า
อืม
คนแชร์หมื่นกว่า น่าจะเห็นความดีหลอนสักหน่อยนะ น่าจะเอาไปสัก10,000 20,000ค่าขนมมันนี้นะ กูรู้ว่าพี่แสนชัยนี่บางทีก็ ไม่รู้ว่าแกมีเด็กเปล่าวะ
นะ
ฮะแกมีเด็กปะ เงินแกนี่เฉพาะแกอยู่เฉยวันหนึ่งเงินแกนี่พวกฝรั่งโอนให้แกใช้นี่ก็ไม่ต่ำวันละ 2-3 หมื่น
เหรอ
โอ้โห มึงรู้เรื่องปะเนี่ยถ้าไม่มีโควิดนะครับพี่แสนชัยพี่ชายผมเนี่ยเอาแค่ไปกาดมวยไปสอนคนต่างประเทศนี่ครับวันหนึ่งคุณรู้ไหมวันละสอน300,000ไปทีเป็นเดือนเอา ไปเดือนมึงว่าพี่แสนชัยกูจะได้กินฝรั่งบ้างไหม
ไม่รู้
นะ
ไม่ได้
ก็ต้องมีบ้างแหละนะก็ต้องมีบ้างนะครับพี่แสนชัยครับเปาเลนะครับผมลูกพี่สวัสดีครับผมพี่รัตนานะครับก็มีลูกสาวสวยนะครับลูกสาวสวยมากนะ
อะไรนะ
ลูกสาวสวยพี่รัตนา FC กันมานานอ้าวสวัสดีครับผมมวยหมูปิ้งมาแล้วครับผมสถานฟ้านะครับผมหมูปิ้งอร่อยจึงเบย นะครับ เอ้ยมีแต่คนอยากให้เจอ
ย้อนยุคหน่อยดีกว่าพี่ย้อนยุค
เฮ้ยมันน้ำหนักไม่ได้กันมั้ง122หน่อยสถานฟ้าทำ118ได้แล้ว
ก็น่าจะมีคนเดียวที่ต่อยพี่ได้แล้วเนี่ยพี่
พงศิริ ดู
ครับ
ดีดดูดหูกูไม่ใช่ดีดนะ
นี่ดู
ดูดหู อ้าว มันไม่กล้าพี่
แกผมบีบพวกแกด่าผมตลอดเลยพี่ชาย มาพี่ทำไปให้เขาได้เขาบอกดีเขาต้องดีเขาดีเขาไปพี่ไปพูดกับผมมา
เอามึงว่าพี่สนใจมีเด็กป่ะ
ไม่รู้ครับพี่ แต่พี่เคยบอกผมมาอยู่นะ
อีกแล้ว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 กูยังไม่ได้พูดเลย
อย่าแล้วพี่บอกผมอยู่
เราหักกว่าพูดกันอย่างบ้า ฝนเริ่มตกนะครับเนี่ยฝนตกแรงมากนะครับที่พระราม3นะครับ
ไม่เลิกเหล้ามาเก็บกินเดี๋ยว
เลิกเหล้าได้ ตั้งแต่วันที่พี่ไปหาเพื่อนพี่ตั้งแต่มันต่อยเสร็จอะ ก็จะเข้า2 เดือนแล้ว อ่านเอาเร็วอ่านเอาดีก็ดีนะพง
ไหน อ่าน
ไปให้มึงดีดกูไหม
เอามา
มากูดีดมึง ไอ้พงไอ้เหี้ยเบาแล้วตะลึกแล้วไอ้พง
จึง
แรกเลยไอ้เหี้ยเขาให้ทีเดียวมึงสองนะ
เบา
มึงเยอะๆกูได้พง
ใจมวยมันบำบัดพี่พอบำบัดพี่
FC ครับขอบคุณไลน์สถานฟ้านะครับเคยโชคกับผมครั้งหนึ่งนะครับนะตอนอยู่ลุมพินีเก่านะครับ ผมต่อน้ำหนักนะแต่ก่อนมันฉลองฮอตมาก นะครับสถานฟ้า117ผม115มั้งครับตอนนั้นนะครับนะก็ชกกันมันอยู่ สับศอกผมได้กลัวผมเลยวิ่งรอบไปทีครับผมหลอกเตะผมหลอกเตะผมชนะผมเลยนะผม ข้างซื่อสัตย์หน่อยไอ้พงข้างซื่อสัตย์หน่อยลูก แล้ว มือนะครับเริ่มมีไลฟ์สดผมไปไลฟ์สดที่งานเสียสมานนะครับผมขึ้น ออฟฟิศใหม่ปลาไอขึ้น กาแฟ ยี่ห้อกาแฟ จักเพิ่นเอาเงินมาจะใส่นะครับเนาะ ขอยืมเสียสมานได้ไหม
ได้ดิ
เสียครับผมขอยืมเงินสัก5 ล้านหน่อยครับ จะให้
ไปได้ให้พี่
ให้เลย
ให้คุย
เสียเรายืมทีนึงเราอย่าไปยืมน้อยดิ ถ้าสมมติคนเรานะเราไปยืมเงินนี่ยืมเงิน1,000
พี่ยืมทำ
2,000หรือ200-300มันอายคนเรายืมเลยเรายอมยืมไปเยอะๆเลยถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไร มันไม่เสียเชิงนะ
ได้
สมมติว่ามึงจะไปยืมเงินกับใครก็แล้วแต่แบบน้องนักมวยเหมือนกันเนี่ย100 200มึงอายปะล่ะมึงต้องขอ 2-3 พันเลยขอยืมเดี๋ยวมีเดี๋ยวพี่ให้100 200มึงจะไปยืมทำไมมันอายมันถ้ามันไม่ให้สู้มันเราขอยืมมันเยอะไปเลย 2-3 พันยังไงมันก็ไม่ให้เราเราก็ไม่อาย ใช่ปะล่ะ อ้าวพงศิริมีเมียน้อยบอครับมาไอเบียร์บอเบียร์ผมบอกคำเดียวนะไอเบียร์อ้วนนะครับ
เริ่มเหม็นแล้วพี่
เหม็นมากปากเหม็นด้วยขี้เตาไหม
เหรอ
ขี้เตาแม่งเหม็นด้วยเหี้ย
เนี่ยผมกิ้วลงให้พี่เนี่ย
สวัสดีพี่อภิชาติด้วยนะครับผมสั่งหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะครับเนื้อเดียว5ห่อนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่พี่ ลูกสาวก็เพิ่งฟันขึ้นนะครับหลังจากที่เคยกิน เนื้อแดดเดียวของผมเคี้ยวยากไปหน่อยหยาบนะจนฟันหลุดฟันแตกเลยนะครับนะเริ่มใหม่แล้วพี่ทำปรับปรุงใหม่แล้วนะครับนะ คนที่สองก็ไอเบียร์อ้วนครับคนที่สามไอเพชรนินจายังเหม็นนะครับนะ นั่นบ่แปลงฟันยังไปซ้อมมวยบ่อาบน้ำ สวัสดีกับพันคนนะครับเด้อพี่แสนใจไปอย่างเนี้ยดีด บ่แห้งวะลอง ดีดขึ้นดิ นะมึงมาไอ้พงมึงมาดู ดีดหน้าผาก นะให้กูดีดหน้าผากมึง
มาผมดิ
เอามึงอ่านดูมึงอ่านดูนะ มึงอ่านดูนะ มึงอ่านดิ กูอ่านออกปะละมา
แกพี่ชายพี่
อายา
แกชอบมามันด่าผมตอนรับหลังพี่ตอนล่างกล้อง
มา
โอ้ย
ว่าจะเป็นคลิปว่ะ พงศิริกับแสงมณีได้บ่อ้าวแสงมณียังก็พูดอีกแล้ว
เอาอีกอะ
140 วันมึงไหวไหมพง
110ตอนทำได้พี่
ใครไม่เอ็งสู้ได้ไหม
จุดได้112 113ได้หมดอะ
มันก็ได้นะครับผมพูดถึงแล้วว่าน่าจะล่อเป้านะ
ไป
ล่อเป้าป่ะสวัสดีพี่คนรอยสักด้วยนะครับผมพี่ครับ
ชั่วโมงนี้
คนตัวลายคนตัวลายคนตัวลายนะพี่นะ
คนสุดท้ายพี่ ก็ พี่ตอนนั้นเขาแต่งงานพี่ตอนนั้นครับเขาแต่งงานมันวันเนี้ยวันเสาร์
วันเสาร์วันไหนเสาร์จะถึงเนี่ย
ใช่
เอามึงรู้ได้ไง
เขาแต่งงานวันเสาร์เนี้ย
ขอให้มีความสุขนะครับพี่นะครับสวัสดีพี่วิสันเล็กด้วยสอทศพลนะครับผม วันเมื่อวานสนาบอยสนาบอยไปตีกับญี่ปุ่นว่านก่อนอ่ะ สนาบอยญี่ปุ่นอ่ะ
เขาแกมีแบบเล็กกับพี่ใครพี่
ก็พี่วิสันเล็กดิตอนแกอายุ32พี่อายุ24มั้ง24หรือ 25
แกยังต่อยมวยอยู่เลย